สุนันตุโพนโตเทวสังขายโยฟังราเทพดาเจ้า อันฮักษาอยู่เฝ้ายัง
พี่เอิร์ธหล่อมาก พี่เอิร์ธหล่อมาก พี่เอิร์ธหล่อมาก
ไอ้ซันมึงได้อะไรจากพี่เทวะ
วันนี้ พี่จะบายศรีให้น้อง
ซัน ซันใช่ไหม
ไอ้เม้นเป็นไรมึงเนี่ยทำหน้าก็เห็นผี ไอ้จีน่าแต่งซะเต็มยศเลยนะมึงอะ
พูดอย่างนี้กูว่าคุณขอโทษกูก่อน
จีน่าทำไมมึงมีพวงมาลัยแล้วอะ อีวานมึงจะหามาจากไหนก็ได้แต่ว่ากูต้องมีพวงมาลัยมึงเข้าใจไหม มึงไปเอาพวงมาลัยมาจากไหนวะ
กูไปเอามาจาก มันหายไปไหนวะ
หรือว่าศาลที่มึงเห็นคือศาลล่องหนจริงๆวะ
มึงเปิดทำไมเนี่ย
ก็เปิดให้พี่นางรำสามคนนั้นไง ไอ้วานทำไมแกไม่มีน้ำใจเลยวะ ทำไร
การที่มึงเห็นนางรำสามคนตอนกลางคืนในตึกเนี่ยมึงคิดว่าคืออะไรฮะ
ชั้นไหนครับ
กูว่าเราสองคนลองไปขอพรมึงวะ
กับไผ่
เจ้านาง
หลายร้อยปีก่อนเจ้านาง แอบฮักกันกับทาสหนุ่มแบกเสลี่ยงเจ้าเมืองจับได้ก็เลยสั่งตัดหัว ผู้ใดที่บ่ได้เป็นคนฮักกันแล้วมาขอพรน้ำต้องมีคนใดคนหนึ่งตายเพราะความรัก
เราเจ้านางคนหูว่าเขาตัว
ทำไมมันหนักงี้วะ
พุทธายะปฐวีคงคาขลังพุทโธนะโมพุทธายะ